นี่หอมหอม
ขอบคุณค่ะ
หอมจริงๆเลย
แม่
อะไร
สีนี้แจ่มมะ
แจ่มแจ่มเดี๋ยวก่อนของฟรีฉันชอบฉีดทั่วตัวก่อน
แม่เนี่ยสุดยอดภรรยาเลยนะขอเงินพ่อมาได้เป็นปึกๆเลยแสดงว่าเขารวยมาละสิ
คงงั้นมั้ง แกเนี่ย ทำไมจะต้องมาพูดเรื่องพ่อตอนนี้วะฮะเสียอารมณ์หมดเลย ว่าแต่แก ไปเดินบ่งเดินแบบถ่ายแบบอะไรของแกที่ไหนวะฮะ
เอาแม่ก็ไปทะเลไงฉันถึงต้องได้มาโหมซื้อพวกเครื่องป้องกันรังสี UV อะไรเนี่ย แต่งานนี้นะ ฉันจะชอบผู้ชายได้เพลินเลย
เฮ้ยอะไรชอบผู้ชายชอบยังไงเหรอฮะ
จริงๆนะแม่เพราะเท่าที่ฉันนับดูแล้วเนี่ยนะ3 คนแน่
เฮ้ยลูกถ้างั้นอ่ะเอารวยๆนะลูกเงินเยอะๆลูกเงินเยอะๆ
คุณแม่
จะไปไหนแต่เช้าลูก
ไปงานที่ปรานบุรีนะครับ ก็ไปถ่ายโฆษณาหมดทุกครั้งนั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้นะผมยังไม่ได้เห็น location จริงเลยก็กะว่าจะไปล่วงหน้าก่อน แล้วผมก็คิดว่าคงจะไปหลายวันด้วยครับคุณแม่ จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่น่าจะไปพักผ่อนกับผมด้วยนะครับผมทำงานคุณแม่ก็นอนอาบแดดไงครับ
เรื่องอะไรให้แม่ไปตากแดดตากลม ที่พักเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอางี้ดีกว่าถ้าแม่อยากไปนะแม่จะหาที่ไปของแม่เอง แล้วเราจะไปยังไงฮะขับรถไปเองเหรอ อย่าบอกนะว่าลูกจะไปไอ้สองล้อแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ โหนี่คุณแม่ขา เรียกรถหนูสมุดราคาเลยนะคะเขาเรียกว่าซอปเปอร์ค่ะ
ฉันรู้แล้ว แต่ถึงยังไงอ่ะฉันก็ไม่ให้ลูกฉันเสี่ยงไอ้เนื้อหุ้มเหล็กแบบนี้หรอก ในสอนเอารถออก
คุณแม่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนั่งซ้อนแซนดี้ไปถึงที่บริษัทแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนรถตู้ไปแล้วล่ะครับคุณแม่
แต่ถึงยังไงแม่ก็ไม่ชอบ
คุณแม่ครับผมโตแล้วนะครับ แล้วแซนดี้เนี่ยเขาขี่รถอย่างนี้เลยแล้วก็คันเบ้อเริ่มเทิ่มหมวกกันน็อกเราก็มีรับรองว่าไปถึงแน่นอนครับ ถ้าผมไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบโทรมารายงานให้คุณแม่ทราบเลยนะครับ
แน่นะ
แน่นอนครับ
เชียร์เถอะค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไปก่อนนะคะ
ผมรักบ้านนี้มาก แต่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่นะ
เออ ย้ายอีกแล้วเหรอคะ
ก็ผมอยากให้คุณอยู่เป็นสัดเป็นส่วน จะได้สมฐานะหน่อยไง
แต่ว่าฉันกับคุณ ยังไม่ได้เป็น
จะเป็นอะไรไป เดี๋ยวผมย้ายไปนอนในห้องทำงานที่รีสอร์ทก็ได้ ผมจะได้เอาห้องพักผมขายให้แขกไง ช่วงนี้แขกกำลังเยอะนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันย้ายกลับไปอยู่ห้องพักพนักงานก่อนก็ได้นะคะ
ไม่ได้ ผมจะให้ว่าที่คุณผู้หญิงของที่นี่ไปอยู่รวมกับคนงานได้ยังไง เดี๋ยวผมจะให้เด็กย้ายของมานะ นะ
ค่ะ ตามใจคุณเถอะค่ะ เอ๊ะ นี่ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรียนคุณศาสตราให้ทราบก่อนนะคะ ค่ะ อืม ทีมงานช่างภาพอะค่ะที่จะมาถ่ายโฆษณาที่รีสอร์ทของเรามาถึงแล้วนะคะ
เหรอ แล้ว มาแต่ช่างภาพใช่ไหม
ค่ะ ก็มีช่างภาพมาแล้วก็สไตลิสต์ที่เป็นแบบว่า เงี้ยค่ะคนหนึ่ง
งั้นผมฝากหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเมลลูกค้าญี่ปุ่นรายสำคัญก่อน เสร็จแล้วผมจะตามไป เออ คุณบอกให้เขาโทรได้ตามสบายเลยนะ ผมฝากด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบใจนะคะ
เอาแก้วหนึ่งมา
เฮ้ยจะไหวเหรอเนี่ย แดดเปรี้ยงอย่างเงี้ย ร้อนจะตายชัก
เออน่า เดี๋ยวเราก็ลองเดินดูมุมตรวจเช็คสภาพอากาศกันระหว่างที่รอคุณนายเขาก็แล้วกันนะ พอมีเวลาน่ะ ไม่งั้นจะเรียกว่ามาสำรวจ location เหรอฮะไอ้แสน
โอ้ย ที่เนี่ย มีผับหรือเปล่าก็ไม่รู้ เกิดดึกๆคุณนายเนี่ยเขาอยากเล่นปัญหาทายอะไรเอ่ยขึ้นมาเนี่ย ไม่มีผับไม่ได้เมานะอุ้ยเดี๋ยวอกก็จะระเบิดแตกตายซะอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย นี่เนี่ยทาผู้หญิงแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีเตะกันหรอก
ตาย ตาย เดี๋ยวนี้มีเตะ แต่เอ๊ะ ห้ามนินทาแล้วเหรอจ๊ะ เมื่อก่อนนี้นะ เห็นกัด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 ยังกับ ที่เงี้ย
นี่พอเลยนะไอ้แสน
แซนดี้นะฉันไม่ได้แสน ครับทางด้านนี้เลยครับ ครับ ผู้ชายชวนเข้าห้อง ทางด้านไหนคะโอ้เชิญเลยค่ะ เร็วๆเลยค่ะเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
ยายอุ๋ม
พี่เกียรติกล้า
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เราไม่ได้นัดนางแบบไว้นี่ใครเหรอเกียรติกล้า อุ้ย เอ๊ะเดี๋ยว ครับใครครับค่ะเคยเจอกันที่ไหนนะคะ ใช่แล้วนึกออกเราเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าที่ไหนสักแห่งหนึ่งใช่ไหมคะชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะ
อุ๋มค่ะ
ใช่แล้วน้องโอมเป็นไงคะสวัสดีค่ะโอ้โหโลกมันกลมจริงๆเลยนะคะมาเจอกันตรงนี้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เกียรติกล้า สวยจังเลยอะคราวที่แล้วที่เจอแบบยังเป็นเด็กกระโปโลอยู่เลยเฮ้ยสวยมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทำอะไรมาล่ะคะ สวยจังเลย
นี่ถ้าเราไปอยู่บ้านพี่แต่แรกนะ ก็คงจะไม่ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้หรอก
พี่เกียรติกล้าก็รู้ ว่าแม่พี่เกลียดอุ๋ม
เออน่าพี่เข้าใจ แต่เจอเรื่องขนาดนี้แล้วหนีมาได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ แล้วไอ้บ้าทรงชัยนั่นน่ะ มันน่าจะโดนตำรวจซิลสักวันหนึ่ง ทำตัวเป็นมาเฟียปล่อยเงินกู้นอกระบบ นี่เราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะอุ๋ม
จริงเหรอคะ อาจจะเป็นเพราะแค่เปลือกนอกมั้งคะ แต่ข้างในเนี่ย อุ๋มยังเหมือนเดิมนะ
แล้วหนีมาไกลแบบนี้เนี่ย เรื่องการเรียนหนังสือของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
อุ๋มก็คิดจะเรียนต่อนะคะ แต่ว่ารอจังหวะอยู่
แล้วเจ้าตัวเล็กล่ะ หนูดีน่ะ
พอดีว่าเปิดเทอมแล้วนะคะ คุณศาสตราก็เลยฝากไว้ที่โรงเรียนประจำ
คิดถึงน้องใช่ไหมเนี่ยฮะหน้าแบบนี้เนี่ยฮะ
สงสารแกนะคะ เราไม่เคยห่างกัน
โธ่เอ้ย เด็กนะเขาปรับตัวเร็วจะตายป่านนี้นะคงจะวิ่งเล่นสนุกกับเพื่อนแล้วล่ะ ก็มีแต่พี่สาวคนนี้เนี่ยแหละนะที่มัวแต่มานั่งจ่อยเหงาเศร้าอยู่เนี่ยฮะฮะ
ก็คงอย่างนั้นละมั้งคะ มาเล่นเกมกันนะ มา นี่ ตัดเชือก 1 2 3
คราวนี้เนี่ยพี่ไม่อ่อยให้แล้วนะมา นี่ นี่นะ1 2 3
ไม่เอาเอาใหม่ ตัดเชือก1 2 3นี่
โอ้ยมีตัวช่วยเหรอกี้โกง
เอาเล่นอย่างอื่นบ้างได้ไหม
เล่นอะไรดีอะ
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกทุกชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดปิ๊งปิ๊งอย่างนี้ด้วยก็หนูดีสอนหนูไม่ทำอย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่ชั้นหนึ่งก่อนชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดปิ๊งปิ๊งต้องปิ๊งปิ๊งด้วย
หรือว่าในอาจเข้าไปไข่ทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะมีคุณ
อย่ามาจาบจ้วงพ่อชนะคุณสาตรา
ที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป